ดาวเสาร์นะคะจะมีการโคจรผิดปกตินะคะสำหรับชาวพิจิก ดาวเสาร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนสังคมแวดวง การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีทิศทางเป็นอย่างไร ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดาวเสาร์นะคะเป็นดาวตัวแทนเรื่องพี่น้องสังคมแวดวงคนใกล้ตัวของชาวพิจิกนะคะ โดยปัจจุบันนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ และจะมีการโคจรเริ่มโคจรวกวนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะส่งผลนะเมื่อเดินวกวนเสร็จก็จะมีการโคจรถอยองศานะคะสำหรับชาวพิจิกนั้นกิจกรรมในเชิงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะคะ หรืออะไรที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็จะเกิดสภาวะเชื่องช้าไปตามดวงดาวนะไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าในการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ การร่วมหุ้นลงทุน การไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานที่จะต้องประสานงานหรือคนหลายฝ่ายหลายส่วน ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะชะลอตัวนะหรือว่าเป็นความคืบหน้าเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ งานประเภทเครือข่าย network หรือเรื่องของ connection นะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะไปเกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆเดิมๆนะคนกลุ่มเก่ากลุ่มเดิมเพื่อนแวดวงเก่าๆได้นะคะ ในขณะที่อะไรที่เป็นการบุกเบิกสิ่งใหม่ มันก็จะเข้าสู่สภาวะที่มันอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนักนะเรียกว่าดวงดาวก็จะเป็นลักษณะโคจรผิดปกติไปจากเดิมนะคะ ดังนั้นการกลับไปต่อยอดจากสิ่งเดิมนะคะทำตลาดข้องกับลูกค้าเก่านะหรืออะไรที่เป็นเชิงแวดวงเดิมๆก็อาจจะเข้ามามีบทบาทในช่วงนี้แทนนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องพี่น้องนะคะในครอบครัวครัวเรือนนะคะบางท่านที่ มีปัญหาความสัมพันธ์มีเรื่องความขัดแย้งก็จะเข้าสู่จุดที่ ทุเลาเบาบางนะเรียกว่าก็เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ปรับตัวได้รับมือได้นะคะ ในขณะเดียวกันมันเป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงคนใกล้ตัวได้ เช่นคนที่อยู่ห่างไกลกันช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยขึ้นในขณะที่พี่น้องที่อยู่ใกล้กันอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันชั่วคราวเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะเรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวของชาวพิจิกได้นะคะช่วงที่กิจกรรมในเชิงเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องเลือกสวนไร่นาที่ดินนะช่วงนี้หากมีกิจกรรมที่จะทำกับครอบครัวครัวเรือนนะสร้างบ้านตกแต่งต่อเติมหรือเป็นไปในเชิงโปรเจกต์โครงการเกี่ยวข้องกับผืนดินการเกษตรต่างๆ ก็อาจจะมีลักษณะเป็นไปอย่างช้าๆนะคะหรือหากเป็นลักษณะการร่วมมือลงทุนหรือร่วมหุ้นกันนะที่จะทำกิจการแนวนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ มีการชะลอตัวเกิดขึ้นนะหรือพูดคุยกันวกไปวนมานะส่งผลยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะอาจหมายถึงนะคะเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะช่วงนี้อาจจะมีจังหวะปรับเปลี่ยนนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคนที่เกี่ยวข้องในเชิงหน้าที่การงานช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะปรับทีมนะคะยังไม่ลงตัวในเชิงเรื่องเพื่อนร่วมงานนะหรืออะไรที่เป็นเชิงทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจำเป็นที่จะต้อง ดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขในช่วงนี้เป็นจังหวะที่เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะคะมีสภาวะผิดปกติไปนะคะสำหรับในจังหวะเดียวกันดาวพฤหัสยังคงโคจรรวดเร็วอยู่ในภพเรือนปัตตนิฝั่งตรงข้ามชาวพิจิกนะคะโดยยังคงโคจรดีอยู่นะคะดังนั้นเรื่องเงินทองยังคงหาได้นะคะนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยเป็นจังหวะที่เรื่องการลงทุนการต่อยอดเก็งกำไรของชาวพิจิกนะคะยังคงมีแหล่งทำกำไรนะยังหาเงินหยิบจับผลประโยชน์ได้แต่ก็จะไปล่าช้าชะลอตัวกับเรื่องของคนอื่นๆรอบตัวนะดังนั้นช่วงนี้ชาวพิจิกนะคะพึ่งพาตัวเองให้มากนะรวมไปถึงลักษณะการทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆเยอะๆบางทีก็จะมีอุปสรรคมาจากเรื่องคนอื่นๆได้นะคะสำหรับดาวประจำตัวของชาวพิจิกเป็นดาวอังคารนะคะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนอรินะดังนั้นช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะจะมีความเหนื่อยๆกับหลายสิ่งนะคะรวมทั้งอาจมีความเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบเนื่องด้วยเป็นจังหวะที่ดาวการงานเข้าสู่ภพเรือนมรณะพอดีนะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานนะคะประกอบกับดาวที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมแวดวงก็มาโคจรผิดปกติในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนี้นะคะดังนั้นจะเป็นช่วงที่เกิดความไม่แน่นอนนะแปรผันแปรปรวนเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะรวมทั้งเรื่องของสังคมแวดวงที่อยู่นะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะก็คือดาวการงานของชาวพิจิกนะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะจะมีการย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนที่ดีขึ้นในช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมไปนะคะดังนั้นทิศทางเรื่องงานนะก็ดีขึ้นนะเรียกว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ดูไม่คืบหน้านะอาจจะมีหนทางที่ชัดเจนมากขึ้นหรือว่าการเข้าสู่แวดวงสังคมใหม่ก็จะเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งหลังกรกฎาคมนะคะสำหรับภาพรวมดวงชะตานะคะในช่วงที่ดาวเสาร์โคจรผิดปกติก็คือช่วงมิถุนายาวไปจนถึงต้นเดือนธันวาคมนะคะจะเป็นช่วงที่ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนสังคมและแวดวงของชาวพิจิกมีความผิดปกติไปนะคะ ดังนั้นนะคะกิจกรรมในเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะคะการทำงานร่วมกับคนหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนนะหรือแม้แต่เรื่องของการขยับขยายแวดวง connection ในช่วงมิถุนาถึงธันวาคมก็อาจจะมีสภาวะค่อยเป็นค่อยไปเป็นไปอย่างช้าๆนะหรือแม้แต่เรื่องของการงานในเชิงร่วมหุ้นลงทุนนะคะก็อาจจะเป็นเชิงผันผวนเกี่ยวข้องกับคนที่เราเกี่ยวข้องด้วยสำหรับดาวพฤหัสของชาวพิจิกยังคงโคจรดีอยู่นะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยหมายถึงเรื่องโชคดีโชคเฮงนะจังหวะหยิบจับทำกำไรนะคะหรือคนต่างวัยช่วงนี้มาเกื้อหนุนในเชิงการเงินนะคะโดยดาวพฤหัสยังคงโคจรดีไปจนถึงช่วงธันวาคมนะที่จะมีการโคจรผิดปกตินะคะเรียกว่าในปลายปีนะเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะมีลักษณะความล่าช้าหนืดหน่วงได้ในช่วงธันวาคมไปนะคะดังนั้นช่วงนี้ใครมีแหล่งทำมาหากินนะคะมีช่องทางหาเงินนะหรือจะริเริ่มทำสิ่งต่างๆที่พึ่งพาตัวเองเป็นหลักอันนี้ถือว่ายังคงพอทำได้นะคะสำหรับธรรมชาติชาวพิจิกนะคะดาวพฤหัสจะเป็นดาวการเงินนะคะเดินโคจรแบบรายปีนะปีไหนดีก็ ดียาวๆนะคะ ปีไหนตกเสียก็เสียแบบยาวๆนะ ซึ่งปีนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีขึ้น แล้วช่วงนี้เดินโคจรเร็วอยู่นะคะ จะไปชะลอตัวอีกครั้งในช่วงประมาณปลายปีเนื่องจากมีการโคจรช้านะในช่วงธันวาคมไปนะคะ กล่าวคือนะคะในช่วงธันวานะดาวเสาร์จะกลับมาโคจรปกติในขณะเดียวกันดาวพฤหัสก็จะเป็นดาวที่กลับโคจรช้านะคะ ดังนั้นเรื่องการเงินการลงทุนของชาวพิจิกนะก็จะต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นในช่วงธันวาคมไปนะคะสำหรับดาวอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวตัวตน ดาวเรื่องงานและเรื่องรับผลนะคะจะเป็นดาวที่โคจรแบบรายเดือนนะแต่ละเดือนก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวกลุ่มเหล่านี้ไปตกอยู่ในภพเรือนไหนส่งผลอย่างไรกับชาวพิจิกนะคะ ก็สามารถติดตามรับฟังอัปเดตดวงชะตาของชาวพิจิกได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ พบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวพิจิกในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ